เมืองนครขอพรกราบองค์พระธาตุดินแดนกวีศรีปราชญ์ประวัติศาสตร์เมืองนพัน
ยังอยู่ด้วยกันในช่วงนี้กับรายการลูกทุ่งไทยแลนด์และวีเจเจนี่พร้อมแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ในวันนี้นั่นก็คือน้องฟ้าขวัญนครนะคะสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้โหสวยมากนะคะแบบว่าความสวยออร่าเปล่งประกายมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
แอบถามนอกสคริปต์มีวิธีการดูแล
ค่ะ
ผิวพรรณรูปร่างอะไรตัวเองยังไงบ้าง
เออ นอนดึกค่ะ
อะไร
นอนดึกมาก <laughs> จริงๆค่ะหนูไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองอะไรมากสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม มีเชื้อสายจีนไหม
มีมีเชื้อสายเอ่อแขกปากีสถานนิดนึง
ว้าวอ๋อถึงว่าสวยมากเลยอะดังโด่งตาโตนะคะนะอ่ะเป็นสาวใต้จังหวัดอะไรคะ
เซี่ยวเป็นเซี่ยวอะค่ะ ใช่ค่ะ เป็นชาวใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่อุ้ยนครศรีตอนนี้นะกำลังดังเลยไอ้ไข่
จะ ตาไข่ใช่ไหมคะ
อยู่อยู่อยู่ห่างจากบ้านเยอะไหม
สีชนก็ไม่ไม่เยอะมากค่ะหนูอยู่ในตัวเมืองนครแต่ว่า
อืม ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าที่นครนี่มีของดังของดี
เยอะ
เยอะมากๆนะคะและยังมีฟ้าขวัญนครอีกนะคะ
มากๆค่ะใช่
<laughs> นะคะอันนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องเพลงของเรา
ค่ะ
นะคะคือเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่อนุบาลสามค่ะ
คือจำได้ก็พอพอพูดได้ร้องได้ก็เอาเลยใช่ไหมเออ
จำได้ก็ประมาณอนุบาล ใช่ค่ะก็คือชอบตั้งแต่เด็กๆค่ะชอบมากๆชอบลูกทุ่งด้วยค่ะลูกทุ่งแท้ๆเลย
อืม เออ พอยุคยุคเราเนี่ยอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะเราน่าจะเป็น J-pop K-pop เป็นโดยเฉพาะตอนนี้ต้องเกาหลีใช่ไหม
อ๋อ
ชอบไหมอย่างนั้น
ค่ะ ฟังได้ค่ะดูแต่ว่า
อืม
ถ้าในสายเลือดจริงๆก็คือลูกทุ่งเลย
ดีกว่าใช่ไหมนั่นคือตัวตนของเราแหละเนาะเออนะแรงบันดาลใจในการร้องเพลงของเราได้มาจากไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
อ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพ่อกับแม่หนูคือไม่ได้มาในสายร้องเพลงเลยไม่ได้มีสายแบบลูกทุ่งหรือว่าอะไรเลย
อืม
หนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูไปชอบมาจากไหนหนูว่าน่าจะไปเดินตลาดกับพ่อวันนั้นนะคะแล้วก็เออเหมือนกับซีดีเขาเรียกอะไรอะที่เขาใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เขาเปิดตามตลาดนัดอะไรเงี้ยเหรอ
หนูก็เอ๊ะไปฟังแต่ว่า
อืม
ทำไมชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็เลยให้พ่อซื้อไปฟังที่บ้านเนี่ยค่ะก็เลยซ้อมซ้อมไปซ้อมมาก็คือชอบเพลงลูกทุ่งเลย
อืม เราชอบแล้วเราจะต้องเข้าสู่เวทีการประกวดไหมหรือว่ายังไง
ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มประกวดค่ะแต่ว่าเท้าความก่อนคือพ่อหนูเป็นช่างไฟฟ้า
อืม อืม
ซึ่งว่าตอนนั้นอ่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดีเจนักจัดรายการท่านหนึ่งคือครูเชาขาทะลุ
ค่ะ อืม
เขามีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่หลังศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช
ใกล้บ้าน
ใช่ค่ะซึ่งวันนั้นแกก็เลยแบบเหมือนกับให้พ่อเนี่ยไปทำไฟให้ที่งาน
ค่ะ อ่า
ซึ่งหนูอ่ะก็จะไปกับพ่ออยู่แล้วหนูไปดูเขาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ฝนตกแล้วก็ศิลปินของครูเชาอ่ะไม่มีใครมาเลย
ค่ะ อืม โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็เลยบอกกับพ่อเออป๊าป๊าเรียกเรียกพ่อป๊าป๊าบอกป๊าป๊าอยากร้องเพลงอย่างเงี้ยบอกไปบอกครูเชาหน่อยได้ไหม
อ่า อืม
แล้วพ่อก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินใจประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะเพราะว่ามันจะมีตลาดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะครูเชาจะมีคอนเสิร์ต
อืม
พ่อก็เลยไปบอกกับครูเชาว่าเนี่ยวันนั้นอ่ะไม่มีนักร้องนะให้ลูกสาวผมเนี่ยไปร้องเพลงโชว์หน่อยได้ไหมครูเชาก็เลยถามว่าร้องแนวไหนหนูก็บอกว่าลูกทุ่งค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยไปขึ้นวันนั้นเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบเล็กๆเป็นแบบ
ค่ะ
คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งวันแรกครูเชาก็เลยบอก ไม่น่ารอดอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเด็กมาก
เออตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนั้นอนุบาลสองจะขึ้นอนุบาลสาม
อืม
ใช่ค่ะแล้วหนูก็ใส่ชุดนอนไปเลยค่ะวันแรกก็ไปร้องเพลงให้ให้แขกที่อยู่ในงานฝั่งแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ครูเชาก็เลยให้แฟนของครูเชาอะมาติดต่อแม่บอกว่าเนี่ยอะเห็นความพยายามนะอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็ไปร้องทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ค่ะ
ก็เห็นความพยายามจนแกก็เลยให้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ ครั้งหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงตอนนั้น
งานอะไร
เป็นงานครบรอบวันเสียชีวิตของแม่พึ่งพอดี
อ๋อ
วันที่สิบสามมิถุนา
ค่ะ
ค่ะเป็นเป็นวันนั้นแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากแล้วหนูไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่เลยไม่เคยผ่านการประกวดไม่เคยผ่านการร้องเพลงเวทีไหนเลย
อืม ค่ะ
ก็ได้ขึ้นเป็นเวทีแรกจนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็สิบสี่ปีแล้วค่ะอยู่กับครูเชาใช่ค่ะ
โอ้โหนะคะแสดงว่าผ่านมาเป็นร้อยเวทีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมีการประกวดแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ยังไงบ้าง
ก็ของโรงเรียนค่ะที่ตอนแรกประกวดก็มีประกวดของทักษะวิชาการค่ะก็มีลูกทุ่งลูกกรุงพระรา
อืม ค่ะ